สักสิบสิบนาที
เล่นไงเล่นเล่นมากไง เวลาเวลา พี่
ไม่น่าเรียกพี่ ถ้าพูดขนาดนี้
เอ็มโอ้ยเมื่อยเว้ยแค่อย่าง
เอ็มแล้วจะไปใครอะไร
อะไร
เต้นกันเยอะไหม
เมื่อย
ไป
อ้าวไม่ถ่ายแล้วคอฟฟี่เมท
เกลือเกลือพี่จับได้พี่กิน
มีถุงมือไปด้วยเนี่ยเห็นไหมข้างนอกมันหนาว
โอ้ย
พี่เบมรองเท้าไปกิน
โอ้ย
โอ้ยถือถือแม่งนอกเลย
ถือไปดิ